สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม Auto Chess นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นผสานโทนะครับ บวกกับคิระนะครับ มาดูกันครับว่าจะโหดแค่ไหนครับ เริ่มต้นเราด้วย Fortnite ครับ ตัวนี้จะเป็นขี่ค้างคาวนะครับ โดยที่ SP เต็ม 100 นะครับ จะเป็นการบินผ่านไปนะครับ ไปในแนวเฉียงนะครับ หรือบินไปไกลที่สุดนะครับ แล้วระยะทางที่บินผ่านนะครับ จะมีหมอกดำๆครับ ซึ่งตัวนี้จะมี damage ครับ โอ เคครับชนะไปครับตาแรก
I'm gonna put an explosive constant here.
มาดู item ครับ โอ้โห มีของ damage ครับ Fortnite มาอีกหนึ่งตัวครับ
All I need is my bow, an arrow, and a target.
ทีนี้ เราซื้อ Fortnite ครับ แล้ว ก็ Shining ครับ เพิ่มอีกหนึ่งตัวครับ มาดูคลิปชุดที่ 2 ครับว่าเราจะได้ item อะไรครับ เดี๋ยวคอยดูนะครับตัว Shining เนี่ย SP เต็มจะกลายเป็นยิง stun ไปตัวที่ไกลที่สุดนะครับ โอเคครับ ชนะไปครับตอนนี้
Venting again and again.
โอเค
Oh!
มาดู item กันครับ item ชุดที่2มีของที่น่าสนใจนะครับ คือตัวคิตตันเลือดนะครับ ตอนนี้เราได้เปิดประสานโทขั้นที่ 1 นะครับ เพิ่ม Attack Speed 20% นะครับ โอเคครับ มาดูครับว่า item ของคลิปชุดที่ 3 เราจะได้อะไรครับ ตัวโทตัวที่ 2 เราเนี่ย เมื่อ SP เต็มนะครับ จะเป็นการเหมือนทำให้กลายเป็นอมตะนะครับ ช่วง ประมาณ
I'm gonna put an explosive constant here.
3 วินะครับ เลเว ล 1 1 ดาว โอเคครับ ของ damage มาอีกหนึ่งครับ เดี๋ยวเรามาดูครับว่าเลือกอะไร ก็อย่างแรกก็น่าจะเป็นตัวคิตตันนะครับ แล้วก็จะมีโบเคนนะครับ แล้วก็แหวนนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะทำเป็นผสานคิระนะครับ มาดูครับ ตอนนี้เราเจอคนครับ ฝั่งตรงข้ามเขายังไม่ได้เปิดประสานนะครับ ไม่แน่ใจว่าเราไหวหรือเปล่านะครับ เพราะของเขาเป็นตัว damage 2 ตัวนะครับ โอเคครับ แพ้ไปครับตอนนี้ โอเค เดี๋ยวเราเอาแพนด้ามานะครับ แล้วก็อัพเลเวลไปครับ เอา Fortnite ลงไปอีกตัวครับ ตอนนี้เราลงแพนด้าเพื่อว่าเผื่อเราได้ตัวละครฟรีนะครับ และเราเอามาขายได้เงินเพิ่มนะครับเราโดนผสานเวทนะครับ ไหวหรือเปล่า ตอนนี้ตัว damage ของเขามีแค่นักเวทครับ โอ้โห ไม่น่าจะไหวครับ ดูจากลักษณะ ก็ตอนนี้ support เจอ support ครับ ตัวของเขาที่เป็นเหมือนปลากระเบนก็ เมื่อ SP เต็มนะครับ จะกลายเป็นเหมือน freeze ตัวเองเพื่อเพิ่ม HP นะครับ แล้วเราจะตีไม่ได้นะครับ โอเค ของเขาเหลือ 1 ตัวครับ แต่ของเราตัวเนี้ยมีการรีเลือดนะครับ เลยทำให้ค่อนข้างอยู่ได้นานครับ แต่เรามารอดูครับว่าจะชนะไหม โอเคเราฆ่าตัวสุดท้ายครับ แต่เรามาดูแต่เกมมันบอกว่าเราเสมอครับ โอเคครับไม่เป็นไร โฟจูนมาอีกตัวครับ
I'm gonna
ตอน นี้เราเอา Knight มาเพิ่มครับ
and cook you
เปิดภาษา Knight ขั้นที่1ครับ Knight ตัวนี้ ก็ค่อนข้างดีครับตอนนี้เราเจอผสานก็ปินกับเครื่องจักรนะครับ ตัว Knight นี่เรามีคลิป 2-3 คลิปแล้วนะครับสามารถไปดูได้นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามารอดูครับว่าไหวหรือเปล่าของเขาเหลือ3ตัวสุดท้ายครับ เราเหลือตัวท้ายไม่ไหวครับแพ้ไปครับตอนนี้ มาดูครับฟอร์ไนท์ขึ้น2ดาวครับ ตอนนี้ก็ทำอะไรไม่ได้ครับ ไปครับ รอบต่อไปเราเจอกับ โอ้ เราเจอผสานของ Demon ครับแต่ Demon มีแค่ตัวเดียวครับที่เหลือยังไม่ใช่ผสานนะครับ ก็รอดูครับไหวหรือเปล่า น่าจะไหวครับโอเคครับชนะไปครับตอนนี้ Knight เราก็บวก Attack บวก10นะครับ มาครับไม่มีอะไรน่าสนใจเลย ไม่มีโทรมาเพิ่มให้เราเลยครับ เดี๋ยวเราเก็บเงินไว้ก่อนครับ โอเคครับ มาดูครับว่ารอบนี้เราจะเจออะไรครับตอนนี้เราเจอผสาน Archer นะครับ ขั้นที่1ครับ จะไหวหรือเปล่าเจอเมดูซ่าด้วย มันทำให้เราแข็งครับ ตอนนี้เรามี4แต่เขาเหลือ2ครับถูก4ครับโอเคครับ 2-2 ไหวหรือเปล่า โอเคครับชนะไปครับตอนนี้
I'm gonna put an explosive constant here.
เรามารอดูครับ ไม่มีอะไรน่าสนใจครับแต่เดี๋ยวเราต้องอัพเลเวลครับเพิ่มขึ้น แล้วก็เดี๋ยวเรารอดูครับว่าจะลงอะไรดี ตอนนี้ขาด1ตัวครับ โอเคเอาตัวที่เรามีอยู่ลงไปก่อนครับเพื่อตอนนี้เก็บเงินครับ ให้ครบ50 บาทก่อนครับตอนนี้เราเจอภาษา Knight ครับ ภาษา Knight ของเขาขั้นที่1เหมือนเรานะครับ แต่เขามี Knight 2-3 ตัวครับ น่าจะไม่ไหวนะครับ โอเคครับแพ้ไปครับตอนนี้ ไม่เป็นไรครับแพ้ช่วงแรกๆลดนิดนึงครับ โทรมาอีก1ครับ ซื้อเก็บไว้ครับด็อกเตอร์เปลี่ยนครับ support เพิ่ม1ตัวครับ ตอนนี้เราเจอกับคลิปครับ และเมื่อกี้เราโชคดีนะครับเราได้แพนด้าเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งครับ โอเคครับเจอคลิปมาดูกันครับว่าชุดนี้จะได้อะไรเอ่ย ได้ลูกแก้วเพิ่มเลือดนะครับ
<laughs> I'm gonna put an explosive constant here.
โอเค ชนะไปครับ ไอเทมที่มาเสริมพิเศษเพิ่มครับ ไหนเราก็มาอีกตัวหนึ่งครับ
I'm gonna chop you up and cook
เราซื้อไป ก่อนครับ ตอนนี้มันเลือกไอเทมครับ
dinner.
ไม่แน่ใจเล่นอะไรดี โอเค เดี๋ยวใส่ให้ไนท์ก่อนนะครับ โอเค เราใส่ไอเทมให้ไนท์ครับ เพิ่ม damage นะครับ เพื่อว่าที่เขาจะได้ชนะเยอะๆ ถ้าชนะเยอะได้เปรียบครับ ถ้าโดยที่เขาไม่ตายนะครับ damage เขาจะเพิ่มเรื่อยๆครับ แต่จะไหวหรือเปล่า เรามารอดูครับ น่าจะไม่ไหวนะครับ ดูจากลักษณะแล้ว เขาค่อนข้างมีตัวเยอะกว่าเราครับ โอเคครับ แพ้ไปครับตานี้ เรามารอลุ้นครับ ฟอร์ดไนท์มาอีกหนึ่งครับ ตอนนี้จัดทีมใหม่ครับ มาดูกันครับว่าเราจะเจอทีมอะไรครับ ฝั่งตรงข้ามเขามีผสานชาแมนนะครับ แล้วก็ warrior ขั้นที่1นะ แล้วก็มีกำยำขั้นที่1ด้วยนะครับ มาดูครับ ดูจากลักษณะไม่น่าจะไหวนะครับ ไหวครับ โอเคครับ แพ้ไปครับ ตานี้ มาดูครับว่าจะมีอะไรให้เราเลือกซื้อบ้างครับ รอบนี้ โทตัวที่4มาครับ เป็น Berserker ครับ ตัวนี้เป็น damage นะครับ เดี๋ยวเอาแพนด้าทิ้งไปครับ ปรับทีมใหม่ครับ โอเคครับ ฝั่งตรงข้ามเราเจอ โอ้ ภาษา Knight ขั้นที่1ครับ แล้วก็เจอ Warlock ขั้นที่1นะครับ ตัวหนึ่งไหวหรือเปล่า โอเค ไม่ไหวครับ แพ้ไปครับตอนนี้ ต้องมาลุ้นรอบหน้าครับว่าจะได้ตัวอะไรครับ Knight เราขึ้น2ดาวครับ ตอนนี้ซื้อโทตอนนี้เรามีตัวที่5มาแล้วนะครับ ตอนนี้เราเปิดประสานโทขั้นที่2นะครับ Knight ขั้นที่1แล้วก็มีแพนด้า1ตัวครับ ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเราเจอประสานขนนกนะครับ แล้วก็ของเขาจะมีประสาน hunter นะครับ ขั้นที่1เหมือนกันครับ โอเคครับ
<laughs>
ชนะ ไปครับตอนนี้
I'm gonna put an explosive constant here.
ไข่มาครับ
I am inevitable.
มาดูกันครับ ตอนนี้ครบ50 บาทแล้วนะครับ เจอกับคลิปครับ ตอนนี้สลับตำแหน่งนะครับ มาดูครับว่าเราจะได้ไอเทมอะไรครับ ตอนนี้ได้นักเวทที่เป็นแพนด้านะครับ เอามาช่วย support เล็กๆน้อยๆนะครับ โอเคครับ จะชนะนะครับ ดูครับว่าไอเทมเราจะได้อะไรเอ่ย รอบนี้ โอเคครับ ชนะไปครับ Magic Wand ครับ
Will never leave
ไม่ค่อย ต้องการเท่าไหร่นะครับน่าสนใจตอนนี้คือ
nor die.
เป็นลูกแก้วนะครับ คิตตัน โอเค ได้กุญแจมือมาอีกอันนะครับ ที่ทำให้คีระนะครับ ตอนนี้สลับตำแหน่งครับ เพราะว่าเมื่อกี้เราเจอคลิปที่บิงไปข้างหลังครับ โอเค ตอนนี้ ลงเลเวลไปครับ โอเคครับ เอาแพนด้าลงมาอยู่ข้างหลังครับ แล้วเพิ่ม Venom Lancer ไปครับ มาดูครับว่าเจอกับภาษาอะไรครับ เจอ Warrior ครับ ไม่ใช่ Warrior ครับ จะเป็นโทขั้นที่1ครับ แล้วก็จะเป็น ออกแดงหรือกำยำนะครับ ขั้นที่2นะครับ ของเขามี4ตัวครับ โอเค มาดูครับว่าไหวหรือเปล่า ของเขาเนี่ยมี ตัวที่สามารถชุบตัวที่ตายไปได้แล้วนะครับ มาช่วยครับ เลย เจอโทเราที่ตายไปแล้วนะครับ โอเคครับ มาดูหมาครับ ตัวท้าย น่าจะสู้เราไม่ไหวครับ โอเคครับ ชนะไป ครับ ตอนนี้
My friend will never leave nor die.
โอเค ตอนนี้มาดูกันครับ ไม่มีอะไรเลยครับ รอรีโลครับ อีกครั้งหนึ่งครับ ไม่มีอะไรครับ เดี๋ยวลงเลเวลไปดีกว่า รอดูครับว่าจะเจอกับทีมอะไรครับ ตอนนี้เราเจอ ประสานเครื่องจักรนะครับ ขั้นที่1ไปครับ แล้วก็กบินขั้นที่1ครับ โอเค ไหวเปล่าครับ เราจะสู้ไหวไหม แต่ตัวไหนเราค่อนข้างโหดนะครับ เพราะตอนนี้เราชนะโดยที่เขาไม่ตายมา 2-3 ครั้งครับ โอ้โห ตอนนี้เขาตายครับ เจอโทครับ โอเคครับ ชนะไปครับ
Inventing again and again. Oh!
Father's blade will guide me.
ไป โอ้
Free from death.
โทเราขึ้น2ดาวครับ 1ตัวครับ
Ah, heaven.
ตอนนี้ขายครับ แพนด้า ลงเลเวลไปครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูครับว่าเราเจอกับทีมไหนครับ ตอนนี้เราเจอไนท์ครับ อ๋อ เจอภาษามนุษย์ครับ ตอนนี้เขามนุษย์เรามีแค่5นะครับ ของเขาครับมีแค่5เรามารอดูครับว่าไหวหรือเปล่า เราเหลือ3ตัวสุดท้ายครับ ไม่น่าจะไหวนะ เพราะเขามี ตัวนักเวทครับ ตอนนี้เหลือ3ครับ ตอนนี้เก็บแต่ support ครับ จริงๆเราต้องเก็บ ตัวนักเวทสุดท้ายครับ ใครจะชนะครับ โอเคครับ สูสีชนะไปครับ
My friend
ตอนนี้
will never leave nor die.
มาดูครับ Berserker มาอีกหนึ่งครับ
Axe gonna give it to ya!
เดี๋ยวลงเลเวลไปนะครับ โอเคครับ ลงได้แค่2ครั้งครับ ไปดูครับ รอบนี้เราเจอปราสาท Assassin นะครับ ปราสาท Assassin ขั้นที่1นะครับ แล้วก็จะมี ของต้นไม้นะครับ ของดูอิตนะครับ ขั้นที่1ด้วยนะครับ โอเคครับ
Success equals labor
ชนะไปครับตอนนี้
plus correct way
Rolling Stones.
plus zeal.
Toothache?
โอเค ด็อกเตอร์เรา2ดาวครับ
Remove it. Itchy hand?
อัพ1ครับ
Same thing.
ตอนนี้เราได้แพนด้ามาอีก1ครับ ไปครับ ตอนนี้เราเพิ่มโทเข้าไปอีกตัวหนึ่งครับ ตอนนี้เราเปิดผสานของ Shaman เพิ่มนะครับ เสกเพนกวินมาครับ สตาร์ทเริ่มต้นมา เสกเพนกวินครับ Magic Spa 1อันครับ ตอนนี้มาดูครับ อีกอัน
My friend will never leave
ได้ ดาบนะครับ
nor die.
มาดูครับว่าของพิเศษจะได้อะไรครับ เลือกค่อนข้างยากครับ เอา Mana Crystal มาครับ เดี๋ยวเราเสกเพนกวินครับ ให้กับ Venomancer ครับ แล้วบวก damage ให้กับ Knight ของเราครับ มาครับ ดูครับว่าจะเจออะไรครับ เราเจอผสานเครื่องจักรเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มีผสานโทนะครับ โอเค เขาไหวกับเรา เราน่าจะสบายๆครับ ไปครับ ฝันครับ ฝัน จึ๊บจึ๊บจึ๊บ โอเคครับ ตัวท้าย support โอเคครับ ชนะไปครับ
I'm gonna put an explosive constant here.
มาดูกันครับ Berserker เพิ่มมาอีก หนึ่งครับ
The fate of Glacier Clan is in my hands.
มาดูครับ ลงเลเวลไปครับ โอ เค ตอนนี้เราทีมเรานะครับ
Too busy.
มีประสานโทขั้นที่2นะครับ มี Knight ขั้นที่1 แล้วก็มี Shaman ขั้นที่1 แล้วก็ Warlock ขั้นที่1ครับ ตอนนี้เราเจอครับประสานของกำยำนะครับ โอ้โห ไหวหรือเปล่า ไม่น่าจะไหวนะครับ เพราะเราเจอแพนด้านะครับ ของเขามีภาษานักสู้ขั้นที่1ด้วยนะครับ ไม่ไหวครับ แพ้ไปครับ ตอนนี้ลงเลเวลเลยครับ รัวๆเลยครับ โอเคครับ ลงโทเพิ่มไปอีก1ตัวครับ Berserker ของเรา ตอนนี้เรารอโทตัวสุดท้ายนะครับ ตอนนี้เราเจอผสานขนนกนะครับ แล้วก็ผสานของ Hunter ขั้นที่1ครับ โอเคครับ ชนะไปครับ
I'm gonna put an explosive constant here.
มีทีมแพ้ 1ทีมนะครับ ตอน นี้ ไข่มา อีก 1ครับ
I am inevitable.
มาดูครับ รีโลครับ ได้ฟอร์ตไนท์ครับ ขั้นที่ 2 อีก 1ตัว
One secret to creating gold.
วีนอมแมนเซอร์ครับ
One secret to creating gold.
ตอนนี้ขึ้นวี นอมแมนเซอร์2ดาวไปเลยครับ
Sell one.
โดยใช้ไข่นะครับ โอเค มาดูครับ ตอนนี้ โอ้โห เราเจอผสาน Knight ขั้นที่2นะครับ แล้วก็จะเป็นของตัว Warlock นะครับ2ขั้นที่2เหมือนกันครับ มาดูครับ ไหวหรือเปล่าครับ ตอนนี้ครับ ไปครับ ไป โอเคครับ ชนะไปครับ ตอน
I'm gonna put an explosive constant here.
นี้มีแพ้อีก1 ทีมครับ ตอนนี้
The world's messed up, not me.
รีครับ Reflector ครับ ตอนนี้เราไม่ได้จะเล่น Knight นะครับ ตอนนี้ ก็เลยไม่ได้ซื้อครับ ซื้อแพนด้ามาเผื่อไหมครับ ลงเวลไปครับ ตอนนี้เจอคลิปรอบที่25ครับ มาดูครับว่าจะได้ไอเทมอะไรบ้างครับ โอเคครับ ไปครับ ไปครับ ดูครับดู ฟันกันโชะชะครับ โอเคครับ ได้คิดตันเลือดใหม่ครับ โอเคครับ หินผสานคิระครับ เราใส่ให้กับไนท์ไปก่อนครับ ตอนนี้ แล้วก็ ใส่ขวานตีกระจายนะครับ ให้กับไนท์อีกรอบหนึ่งครับ โอเค มาดูครับ แรนดอมหาไม่เจอครับ งั้นลงเลเวลไปครับ ตอนนี้เลเวล9ครับ เราต้องการที่เลเวล10นะครับ แล้วเราจะหยุดครับ ตอนนี้ เราเจอประสานนักสู้หรือเปล่า ใช่ครับ เราไม่ได้เจอนักสู้ แต่ว่าเราเจอ กับผสานของ
My friend will never leave
เครื่องจักร ครับโอเคครับชนะไปครับ
nor die.
I will be as thin as a rake. Don't look up!
ฟอร์ไนท์อีกหนึ่งตัวครับ
They look sick of living.
ตอนนี้ลงเลเวลไปครับ
Let's
โอเค
cure that.
มาดูครับ ตอนนี้เหลือ6ทีมสุดท้ายครับ มาครับ เจอประสาน โอ้ ตอนนี้เราเจอประสานของกำยำนะครับ หรือออกแดงครับ ขั้นที่3แล้วนะครับ มาดูครับว่าไหวหรือเปล่า ของเขามีเสกตัวที่ตายไปแล้วขึ้นมาใหม่นะครับ เราต้องรีบฆ่านะครับ ตอนนี้มีทีมแพ้1ทีมนะครับ โอเคครับ สู้กับไมค์ครับ จะแพ้หรือเปล่า สู้ไหวไหม ไม่ไหวครับ เราเจอขานเข้ามาด้วยนะครับ ค่อนข้างถึกครับตัวนี้ โอ เคครับ
My heart is
โถตัวสุดท้ายมาครับ
hit you.
ลงเลเวลครับ แล้วก็ โถตัวสุดท้ายลงไปครับ ตอนนี้เราเปิดประสานโทเต็มนะครับ หลุดเลือด โถตัวสุดท้ายนี่ถ้า เราใส่คิระให้นะครับ ตอนนี้เราพยายามใส่ของ damage แล้วก็เอาไว้ข้างหลังสุดนะครับ เราใส่ Witch Doctor เข้าไปอีก1ตัวครับ ตอนนี้เราเจอประสานของ Knight กับ ประสาน Warlord นะครับ ดูครับตัวเดียวครับ ตีรัวๆครับ ยับยับครับ ยิ่งอยู่นานมันยิ่งตีเร็วนะครับ ตัวนี้ตัวสุดท้าย
My friend will never leave nor die.
ตัวนี้ค่อนข้างโกงเป็นอันดับที่2ของเกมนะครับ มาครับ
Ready for takeoff!
ฟอร์ไนท์มาอีกหนึ่งครับ
Oh, maybe after I lose some weight.
มาดูครับ ว่ายังไงเอ่ย
I am the god of war, boy.
ตอนนี้เรา10แล้ว เปิด ตอนนี้เราเอาก็อดบอลลงไปเปิดผสานนะครับ เป็นผสาน Warrior นะครับ ซึ่งตัวใหม่ล่าสุดที่เราได้มาก็เป็น Warrior ครับ โอเคครับ ตอนแรกจะตีไม่เร็วนะครับ แต่ต้องรอดูเรื่อยๆครับ นี่ครับ แทงครับ คว้างไป มีทีมแพ้อีกแล้วนะครับ
Seeing it again and again.
เรามารอดูครับว่ามีของอะไรมาให้เราบ้างครับ
Oh.
ตอนนี้รีตัวหาย หายอย่างเดียวนะครับ ไป ไม่เจอครับ
I'm not a hero,
มีทีมแพ้อีก หนึ่งครับ
but I can bring heroes back. I'm not a hero.
ตอนนี้เราเปิดผสานของ พีทแทนครับ เจอคลิปครับ ไหวไหม หรือเจออะไรเอ่ยตอนนี้ได้คิดตันเลือดอีกแล้วครับ โอเคครับ
<laughs> I'm gonna put an explosive constant here.
จะได้ไปครับตอนนี้เหลือ3ทีมสุดท้ายครับ ลูกแก้วคีระมาอีกแล้ว ต้องเอานะครับลูกแก้วคีระตอนนี้เราเปิดประสาทให้กับ ตัวไนท์เราอีกหนึ่งครับ ต่อค่อนข้างโหดครับตอนนี้ โอ้ตอนนี้เราเจอครับ ประสานเทพนะครับ ไหวหรือเปล่า แทงเข้ายับยับครับ ปาหอกยับยับแต่เราไม่ได้ตีครับไหวหรือเปล่าเอ่ย ไม่แน่ใจว่าไหวหรือเปล่าแต่คีระเราช่วยได้ครับ ตัวเดียวใส่เดียวครับ ตัว damage ไหวไหมแต่ดูลักษณะไม่น่าไหวนะครับ เราแค่ดาวเดียวนะครับโอเคครับไม่ไหวครับแพ้ไปครับ มาครับ จะเจออีกหนึ่งตัวหรือเปล่า ไม่เจอเลยครับรีไปเรื่อยๆครับตอนนี้
Weapon isn't fearful.
มา2ตัวครับ
Weapon isn't fearful.
ใช้ไข่ช่วยครับตอน นี้
But my skill is.
บอกได้เลยว่าค่อนข้างโหดครับ โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่ที่3นะเลือดเราเหลือ21นะครับ ตัวเดียวจะใส่เดียวหมดหรือเปล่า เราดูครับ ตอนนี้ damage เรามีแค่200ครับ attack speed เหลือ 0.3 แล้วครับ ตอนนี้259แล้วครับ เพื่อนเราตายหมดครับตัวเดียวใส่เดียวครับ จัดเข้าไปครับสู้ไหวไหม โอเคครับเราโดนเสกเพนกวินครับ แต่ไม่น่ามีปัญหาครับเพราะเราเจอแต่ตัว support ครับ โอเคครับ damage ไม่ใช่ปัญหาครับแต่เรา ยิงรัวๆครับ โอเคครับ
Venting again and again.
ชนะไปครับ แล้วเจอกับที่อันดับที่1นะ
Oh!
มีนอมันเซอร์มาอีกหนึ่งครับ
Hey! I heard you call me little.
นี่ครับ ตัวกำยำเรา2ดาวครับ Secret Rancher นะครับตัวนี้นะครับ2ดาวก็เสียวได้ครับตอนนี้ ตัวเดียวก็เสียวครับได้ นี่ครับตียับยับครับ ขอให้เลือดไม่ต่ำครับเราก็สู้ ใส่ต่อสู้ได้ครับโอเคครับตอนนี้เราเจออันดับ2ครับ แทงครับตัวเดียวใส่เดียวจริงครับ ตัวสุดท้ายครับโอเคครับเก็บที12 ตัวครับโอเค
<laughs>
ครับ
I'm gonna put an explosive constant here.
ชนะไปครับ มาอีกหนึ่งครับ Secret Rancher ครับ
Once I was not alive.
ตอนนี้เราเจอประสาน โอ้โหประสานก๊อตเลยนะครับตอนนี้ ก๊อต ขั้นที่2ขั้นที่2เลยนะครับไหวหรือเปล่า ตอนนี้มีทีมแพ้ไปอีกหนึ่งครับตอนนี้ ครับ1ตัวปะทะกับ5ตัวครับ ไหวหรือเปล่าโดนใบครับโดนใบ สู้ครับฟันครับแทงแทงครับ หอกแทงไปเรื่อยเจอขานมาอีกแล้วครับชุบขานมาบ่อยยังเลยครับไหวหรือเปล่า จัดไปครับ นี่แน่5ตัวครับตัวที่6ตัวที่7ครับโอเคครับ ชนะไปครับ
Inventing again and again.
ตอนนี้เขาค่อนข้างจะสู้เรายากครับฟอร์ดไนท์ขึ้น3ดาวครับ
Oh!
ตัว Secret Rancher นี้ยิ่งตียิ่ง เป็นการลดเกราะตัวเองนะครับแต่ว่าจะทำให้ตีแรงขึ้นเรื่อยๆตีเร็วขึ้นเรื่อยๆนะครับ โอเคครับชนะไปครับ มาดูครับได้ไอเทมชิ้นใหญ่เป็นอะไรครับของแถม
I'm gonna put an explosive constant here.
เราได้มังกี้ครับ ใส่มังกี้ให้กับ ตัว Secret Rancher ของเราครับ นี่เราแบ่งให้ครับ เปลี่ยนมาครับ ไปเจอทีมเดิมครับ เขาถึกมากครับแต่ก็สู้เราไม่น่าจะไหวครับ ถ้าเขาไม่เก็บ Secret Rancher เราตัวแรกนะครับ ยิ่งอยู่นานเรายิ่งตีเร็วเข้าไปเรื่อยๆครับ แล้วเขาโดน damage ไปเรื่อยๆครับตอนนี้เราเหลือ2ตัวสุดท้ายครับ มาครับ คีระกับคีระครับตอนนี้คีระเรามี3ตัวนะครับ ฟันรัวๆครับยิงรัวๆจิ๊กๆๆโอเคครับชนะไปครับ
I'm gonna put an explosive constant here.
ไนท์เราก็ค่อนข้างโหด แล้วนะครับ มีนอมแมนเซอร์ขึ้นครับ ตอนนี้แพนด้าขายไปครับ ตอนนี้เรามีนะครับ ที่ตอนนี้ของเรามี โชว์ขั้นที่3นะครับ คีระมี3ตัวนะครับ แล้วก็มีชาแมนขั้นที่1ครับ แล้วก็พีทขั้นที่1ครับ โอเคครับไปครับ1ตัวก็เสียวได้ครับ ฟันยับยับ กับยิงยับยับครับขว้างหอกไปยับยับครับ โอเคครับ ชนะไปครับ
Success equals labor plus correct way
ตอนนี้ถ้าเราแพ้ สัก2 ครั้งเราก็ได้ที่2ครับ
plus zeal.
มารอดูครับว่าเราจะได้ที่1หรือเปล่าครับ แต่ตัวนี้โหดจริงครับ วินดอมแมนเซอร์ เราเหลืออีก1ตัวนะครับจะขึ้น3ดาวครับไปครับ วางไปครับ ยิ่งเก็บช้า ยิ่งได้เปรียบครับ ตอนนี้ครับ วางอย่างเดียวครับ เก็บตัวเสกมาก่อนครับไปครับ ชึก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  ไหวไหมอันแน่อันแน่ตัวสุดท้ายเนี่ยค่อนข้างลำบากนะครับ ตัววินนอมของเขาเนี่ย โอเคครับ
Inventing again and again.
ชนะไปครับ
Oh!
โอเค มาดูครับไม่มีอะไรเลยครับ มาครับสู้ต่อไปครับ ตอนนี้เรา ส่วนมากเราจะเหลือตัวเดียวนะครับที่สู้กับเขาก็คือ Secret Rancher นะครับ ไหวหรือเปล่าความเร็วเป็นของปีศาจครับ ขว้างเข้าไปครับขว้างเข้าไป ไปครับเหลือ2ตัวครับเรา ไปครับโดนเสกเพนกวินครับไปครับแทงครับจึ๊ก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 โอเคครับชนะไปครับ
I'm gonna put an explosive constant here.
ตอนนี้ม้าเรา ก็ damage ค่อนข้างเยอะครับ Venomancer 3ดาวครับ รอบที่40ครับ ดูครับเจอคลิปแล้วเราจะได้ item อะไรครับ หลังจากคลิปชุดนี้ เอ๊ะ HP มันจะเริ่มหายทีละครึ่งนะครับ มาครับ ได้ของด้วยนะ ครับ
I'm gonna put an explosive constant here.
ดูนะครับว่าได้อะไรครับ ดูดเลือดนะครับ ไปครับดูดเลือดเดี๋ยวเรา ขวานตีกระจายครับ เดี๋ยวเราใส่ให้กับไนท์ครับ แล้วก็ดูดเลือด น่าจะใส่ให้ วีนอมครับเปลี่ยนมาใส่ไนท์ดีกว่าครับ ตอนนี้ไนท์ก็ค่อนข้างดูดเลือดน่าจะสบายๆครับรอบนี้ เจอทีมเดิม ไหวไหม ความโหดครับของเราครับ ตอนนี้เราเหลือ HP 11 ครับเพราะเมื่อกี้หารครึ่งนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราเหลือ3ตัวสุดท้ายครับ อาจจะฆ่าได้ไม่มีปัญหาครับนะครับ แต่วินอมของเขาของเต็มนะค่อนข้างโหดครับตอนนี้ damage ของเราบวก275นะครับ
Bending again and again.
ของไนท์เรานะครับ
Oh!
โอเค ตอนนี้ไม่น่าจะขึ้น3ดาวได้อีกนะครับ
Love is power, but lightning works too.
เปลี่ยนแพนด้าออกนะครับตอนนี้เราเปิดกำยำเพิ่มมาอีกนะครับ ไปครับ นี่ secret เรา จริงๆ secret เราเกือบตายนะครับ แต่เรามีผสานของคีระนะครับทำให้ตีเร็วและตีแรงครับ นี่ครับขว้างทีจึกจักจึกจักครับเลือดครับ นี่ตัวสุดท้ายแล้ว นี่ครับจึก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 โอเคครับ ชนะไปครับ เรา
Success equals labor plus correct way
โอ เคครับ ถ้าใคร ชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กด
plus Z.
Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราช่อง BlackMeetChannel ด้วยนะครับ ยังไงช่วยติดตามรับชมเราไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าใครมีภาษาอะไรดีๆนะครับสามารถแจ้ง เราที่ใต้คอมเมนต์ได้นะครับ เราจะนำไปเล่นนะครับแล้วมาดูกันครับว่าจะโหดตามที่คอมเมนต์หรือเปล่าครับขอบคุณครับ